คูณเยอะๆแบบนี้สามพันสอง ไหลต่อ มาดิพันสองโอ้โหยังไปต่อทุกคน สามพันสามทุนมาแล้วทุนมาแล้วตอนนี้ สวยนะคูณที่เก้าแล้วนะคะทุกคนนะตอนนี้ super mega win แปดพันสี่นะเออมาดีนะเออไม้ โอเคค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในหน้าเกม Lucky Piggy นะคะก็จะเป็นเกมในค่าย พี จี นะวันนี้แอดพกทุนมา เก้าพัน บาทนะคะก็ก็จะมาซื้อ feature buy ไปเลยเนาะไม่ปั่นนะเกมนี้นะแอดถนัดซื้ออยู่แล้ว <laughs> เหมือนรวยทุกคนซื้อไม้ละ เจ็ดพันห้าร้อย นะขอจุกๆไปเลยวันนี้เกมหมูนรกของเราจะปังหรือเปล่านะมารับชมกันเลยนะแปด free spin ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมมีต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้คำจากผู้ใหญ่นะคะ คูณที่สองเพชรลงหน่อยลูกเพชรลงหรือเปล่าสวยมาดี คูณที่สามนะก็ยังดีที่ได้ สี่พันเก้าร้อย ทุกคน super mega win ห้าพันเอ็ดนะคะก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ คุณเราจะมาหรือเปล่ามาลุ้นกันอีกสองไม้ โอ้โหได้ไม้เดียวอย่าว่าจบนะทุกคนนะมาดูไม้สุดท้าย โอ้โหได้ห้าพันเอ็ดขาดทุนไปสองพันกว่าบาทเลยนะ โอ้จัดไปขอจัดอีกสักไม้ ไม่พอขาดไปที่เก้าสิบบาทโอ้โห เป็นไงล่ะใจใหญ่แต่แรกนะทุกคนขอซื้อไม้ละแปดสิบไปเลยหกพันบาทนะ มาดูไม้ที่สองมันจะปังหรือเปล่า โอ้ขาดทุนไปไม้แรกไม้สองนี่แอดใจวิวเลยนะโหแถมมาว่าวอีกทุกคน เพชรลงขอตัวคูณก่อนลูกขอตัวคูณมาหน่อย เออขอตัวคูณมาก่อน สวย ตัวคูณมาก่อนเรื่อยๆเร็ว จัดไปจัดไป ถือว่ามาดีนะ ไม้หกพันนะ ไม้แรกก็พันสอง มาอีกสวยสวยตัวคูณเยอะๆแบบนี้สามพันสอง ไหลต่อ มาดิพันสองโอ้โหยังไปต่อทุกคน สามพันสามทุนมาแล้วทุนมาแล้วตอนนี้ สวยนะคูณที่เก้าแล้วนะคะทุกคนนะตอนนี้ super mega win แปดพันสี่นะเออมาดีนะ เออไม้หกพันมาดีนะกำไรมาแล้วนะจ๊ะอีกสี่ไม้จุกๆมาดีระฆังดังสี่พันแปด เออ มา super mega win นะ ไหลต่อไหมไม้สุดท้ายมาดูกัน สวยคูณที่สิบเอ็ด สองพันหกนะคะทุกคนนะ ไปต่อไปต่อคูณที่สิบสอง สองพันแปด เออถือว่ามาดีปังมากนะทุกคนนะ ก็มาดูเงินรางวัลรวมไม้นี้กัน เงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะ ไม้หกพันได้กำไรมาหมื่นสี่เออปังอยู่นะปังอยู่นะทุนเราเก้าพันนะคะก็ถือว่าได้กำไรมาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไป ไปต่อไหมทุกคน แอดว่าปั่นแค่ปลายมันนะ แอดขอปั่นต่อแค่ปลายมันนะ โอเค ไม่ไปต่อกันแล้วกัน ถือว่าได้กำไรมาหมื่นเอ็ดนะคะทุกคนนะ ก็สำหรับวันนี้แอดขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แอดได้กำไรมาหมื่นกว่าบาทแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ